พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านทั้งหลายเอ๋ย คนที่จะโกงเราได้ สนิท ต้องเป็นเพื่อนสนิทถึงจะโกงเราได้ แล้วก็เป็นญาติสนิทมิตรสหายโกงอย่างน่าใจหาย คนที่เขานอกๆไปเนี่ยเขาไม่มาโกงเรา มาแต่ละรายถามบอกว่าเพื่อนนักเรียนนี่จ้ะ เรียนมา แล้วก็เอาเงินไปก็โกงไป และประการสองพี่น้องกันเลยญาติกันแท้ๆโกงกันสนิท ถ้าไม่ใช่ญาติไม่ใช่เพื่อนห่างๆเนี่ยมันไม่มาโกงเรา เขาพูดจริงกว่าเพื่อนไอ้เพื่อนเนี่ยพูดจริงแต่ทำไม่จริง พอมันล้มลงไปแล้วมันไม่ให้เลย เฮ้ยเพื่อนเนี่ยอย่าเอาเลยนะ ไปตั้ง2 ล้าน 3 ล้านอย่าเอาเลยแล้วกูมีกูยังไม่ให้มึง แล้วมันอะไรจะมีอ่ะ ชัดเจนนะมา ไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้มันเป็นอย่างนี้ ชัดเจนจะมีหลักธรรมคำสอนพระเจ้าหามีไหม เรื่องการปฏิบัติกรรมฐานจึงเป็นการปฏิบัติยาก การตัดสินใจโดยมีสติสัมปชัญญะ พระพุทธเจ้าทรงสอน 84,000 ธรรมขันธ์ แต่เราจะเรียนทั้งหมดนั้นก็คงจะไม่ได้ อ่านพระไตรปิฎกอ่านให้จบเนี่ย เราตายก่อน ต้อง 84,000 พระธรรมขันธ์ อ่านให้หมดเนี่ย แล้วอ่านคนเดียวเนี่ยอ่านไปทีละใบสองใบนะหมดก็อ่านต่อไปแล้วก็นอนแล้วก็อ่านต่อไปตายเปล่า แต่ท่านก็สรุปให้เราปฏิบัติแล้วคือไตรสิกขาสามศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง